นี่นะคะบี้มารอกินข้าวกับทุกคนค่ะนี่ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ <laughs> นั่งรอกินข้าวเหมือนอย่างกับเขานะคะเดี๋ยวเราจะมาคลุกข้าวให้น้องกันค่ะผู้ชายโอ้โห นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาค่ะ กินอาหารเปียกกับข้าวเนาะ ก็จะตักข้าวใส่หน่อยนึงค่ะไม่เยอะไม่มากไม่มายหมอทุกคน เพราะว่าตอนบ่ายชายจะมากินอีกทีนึงเสียงแอ้วนั่นก็คือเขาตีกันนะลิชชี่กับชาย มีแค่2ตัวที่มารอแล้วก็รวมบี้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูลิชชี่นี่ลิชชี่อยู่ตรงนี้เอา อ่ะลิชชี่ปอกคอก็หายไปไหน วิ่งหนีน้องนมมากนะคะ นั่น ตัวอะไรเกาะนี่ชายอยู่นี่ ลิชชี่นี่คือเขาอยู่ใกล้กันไม่ได้นั่นน่ะลิชชี่ก็จะคอยตบทำไมไม่รู้นะ นั่นบี้ไปนู่นแล้ว นี่นะคะลิชชี่กินในครัวเนาะ ส่วนชายนะส่วนชายจะกินตรงนี้ค่ะน้องน้อยกินด้วยนิดหน่อยน้องนมกินด้วยนิดหน่อยเอาบี้หายนี่ของบี้นะไปหาบี้กัน นี่นะคะบี้ก็มาอยู่ตรงต้นไม้นะที่ทุกคนชอบเนาะใช่ไหมบี้ชอบใช่ไหมคะ บี้ชอบใช่ไหมครับกินข้าวก่อนลูกอ่ะ บี้จะกลัวคนนะไม่กลัวแมวด้วยกันกลัวคน อ่ะกินก่อน บี้จะกลัวคนนะ เอาน้องน้อยมาทำไม เห็นไหมน้องน้อยวิ่งสวดมาอย่างเงี้ยบี้ก็ไม่หลบค่ะ แต่ถ้าคนอะเดินแบบไกลๆเข้ามาใกล้ๆนี่บี้ก็ไปแล้วพอบี้คิดว่าอะไรรู้ไหม แมวหรือว่าหมาด้วยกันอะไม่สามารถ <laughs> ลุกขึ้นมาเอาไม้กวาดฟาดได้ทุกคนนึกออกปะเอาเสียงนกที่ไหน โอ้โห ไม่สามารถทำร้ายหรือเอามือมาทุบกันได้ไงอย่างมากก็แค่ตบแต่ถ้าเดินผ่านกันเขาก็ไม่ตบกันอยู่แล้วทุกคนนึกออกปะ เพราะฉะนั้นถือว่าบี้ปรับตัวกับแมวด้วยกันได้ดีมาก แล้วบี้ไม่ออกไป บริเวณนอกบ้าน Papapha เลย คือตัวบี้หายไปประมาณแบบ 2-3 วัน 2-3 วันทีอ่ะ ก็ เจอตอนเย็นทุกครั้งเพราะว่าเขาจะไปแอบตรงมุมต่างๆใช่ไหมแล้วยุงเขากัดเขาจะสะบัดและจะได้ยินเสียงกระดิ่งน่ารักปะล่ะ
Okay.
เขาจะอยู่ตามตู้เสื้อผ้าเหมือนกับว่าเราเปิดบ้านให้เขาออกเนี่ยเขาก็จะอยู่บริเวณนี้แหละเขาจะไม่ออกจากบ้าน Papapha เลยซึ่งถือว่าเขาปรับตัวแล้วเขาก็กลัวมากด้วย ว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นเขาอยู่กับแมวทุกตัวได้แบบดีมากๆทุกคนเห็นไหมมันรอกินข้าวกับเขา แต่ว่า อยู่กับคนไม่ได้อย่างเช่น Papapha นี่เขาชินสุดใช่ไหมสมมติเขาอยู่ที่บันไดน้องน้อยวิ่ง เขาอยู่ที่บันได Papapha จะเดินขึ้นบันไดเนี่ยเขาก็จะอันนี้ละอันนี้ก็จะมายุ่งอะไรของเขานี่มีของตัวเองแล้วนี่ไปน้องน้อย ไปกินของตัวเองสิ ไป ยิ่งน้องน้อยนะเอ้า ยิ่งน้องน้อยนะเขายิ่งไม่กลัวน้องน้อยเลยดูหน้าน้องน้อยสิไปทำอะไรใครได้เนี่ยฮะ บี้กำลังกินข้าวอยู่น้องน้องอย่าใกล้บี้ได้ไหมดูสิบี้กินท่ามกลางแสงแดด <laughs> บี้ก็ชอบอย่างนี้นะ สมมติ Papapha เดินผ่านเนี่ยบี้เขาจะไอ้นี่ทันทีเลยเขาจะวิ่งหนีเลยวิ่งทุกคนนึกออกไหมวิ่งขึ้นบันไดหรือว่าวิ่งลงเงี้ยเขาไม่ชอบอ่ะ เขาไม่ชอบให้คนเข้ามาใกล้ๆนี่เขามองน้องน้อยนะว่าจะเอาอะไร เห็นไหมรู้สึกดีใช่ไหมคือตอนเช้าเราจะให้อาหารเปียกกับข้าวเนาะแล้วตอนเย็นจะเป็นอาหารเม็ด ที่เอาไว้ให้กินเนาะ จริงๆ Papapha ไม่อยากให้บี้อ้วนมากขนาดนี้อยากให้เขาวิ่งบ้างอะไรบ้างนี่เขาอยากได้ต้นไม้นะมันจะมีต้นข้างนอกที่อันใหญ่อยู่แต่พอเขากินข้าวเสร็จเดี๋ยว Papapha จะให้เขาไปอยู่ในที่ส่วนตัวแล้วก็ ให้เขาได้เพลิดเพลินกับ ผลหมากรากไม้นะ <laughs> เขาจะไม่ค่อยกินข้าวเยอะเท่าไหร่นะทุกคนดูเขาผอมลงก็อยากให้ผอมประมาณนี้เนาะไม่อยากให้อ้วนมากค่ะอยากให้เพรียวๆหน่อยนะ จำกัดความอ้วนนิดนึงอ๋อมันมีต้นนี้เหลืออ๋อนี่ไงนี่ไงเมื่อวานนี้แกะให้อลิสมันเปียกน้ำเหรอลูกมันเปียกน้ำอ่ะแม่ดูให้ นี่อลิสกัดไปซะเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ หนูอยากได้อันนี้เหรออ่ะเดี๋ยวตากแดดแป๊บนึงมันก็แห้งแล้วลูกอ่ะ หนูอยากได้อันนี้แม่ก็นึกว่าหนูไป ดมไอ้ตำลึงซะอีก <laughs> เขาจะรู้จักกลิ่นมันดีเนาะ ดูสิดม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 นี่กินอะไรอ่ะ <laughs> กินรากไม้อะไรหมอ ฮะ กินรากอะไร <laughs> กินรากอะไรไม่ได้อันนี้มันกินได้ที่ไหนล่ะฮะ อยากกินอย่างของบี้เหรอเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้ อันนี้น้องน้อยเขาก็กินนะทุกคนอันนี้น้องน้อยเขาก็ชอบอ่ะน้องน้อยนี่อยู่นี่ อ๋อกินใบเลยทุกคน <laughs> อ่ะกินใบเข้าไปเลยโอ้เอ้าทำไมเป็นงั้นน่ะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย กินเลยเหรอ ฮะกินใบอันเนี้ยนะกินทำไมอ่ะ ทำไมถึงกินอ่ะ เอ้าน้องน้อยกินเข้าไปเลยทุกคน กินไปเอ้าปกติแมวเขาเอาก้านเขาเอารากอ่ะ แต่ว่า ไอตัวอื่นกินรากนะแต่น้อยกินใบ <laughs> เอาทุกคนดู <laughs> ขี้ดินเต็มปากเลย อุ้ยอร่อยเหรอลูกแซ่บอ่ะหนู ตายแล้วสายเขียวน้องน้อยสายเขียวอีกคนละอุ้ยเด็ดกินอย่างนี้เลย <laughs> บีฉันไปไหนละโอ้ตาย น่ารักอะทุกคนเนี่ยเพลิดเพลินตอนเช้ามาก็อย่างนี้นะเห็นไหมบี้กินไปนิดเดียว แต่แล้วเขาก็จะกินอาหารเม็ดแทนเนาะเขาก็ไม่ชอบอยู่ใกล้ๆคนค่ะอันนี้ชายซัดเรียบค่ะเดี๋ยวเอาไปให้ชายเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าตอนนี้บี้โอเคขึ้นมากๆแล้วนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนี่กินอะไร โอ้ยเด็ก เด็กโอ้ยเด็กอะเด็กเอ้ยเด็ก เด็กกินอะไร